โอ้ยร้อนอ่ะทำไมร้อนงี้
แล้วใครให้มาเล่นตอนบ่ายมิเจ้า
เออ ใช่
ไม่รู้อะรู้แต่ตอนนี้ดำแล้วเนี่ย ทำไงดีอะ
ไม่ ทำไม่ต้องไม่ต้องเลย
หาในเน็ตนะ
เอารหัสมาเลย
ให้ว่องเลยให้ว่อง
เดี๋ยวไม่ได้ครับ
มีอะไรดีมั่งฮะ
เฮ้ยดูดิเขาบอกมีกลูตาไทโอนช่วยให้ผิวขาวได้เว้ย
แต่วะ
เฮ้ยแต่ในเว็บนี้มันบอกว่า
แหมเขาขี้โม้ไปทำตอนไหน
ถ้าใคร
มันแตกเมื่อกี้ให้มัน
จริงเหรอน่ากลัว
แต่ในนี้เขาบอกรับรอง
เฮ้ยรหัสโทรศัพท์มาอะไรวะ
อย.แท้หรือเปล่า สมัยนี้อย.ปลอมเยอะแยะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นอย.แท้หรืออย.ปลอม
ตกเทรนนะเนี่ย มันมีเว็บตรวจขององค์การอาหารและยา นี่ไง
เอาดิไม้ อาจจะละ
ไปงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
พักโฆษณา
นี่ไงซื้อมาแล้ว
ไหนไหนอะ
ไม่พบข้อมูลที่ต้องการค้นหา
น่ากลัวอย่าใช้มันเลย
มาแล้วมาแล้ว
ซื้ออะไรมาเยอะแยะอ่ะ
นี่ก็เห็นปอบอกอยากขาวเลยซื้อนี่มาให้ เริ่มเลยปะ
เอาเลย
กดไงอ่ะ
พักโฆษณา
เออเออ
พักโฆษณา
เนี่ยมันลง
แมวก็น่ารักไหม มาดูรูปสิ
การขายสินค้าไม่มีอย.เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนี้ มาตรา สิบสอง จำหน่ายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มาตรา เจ็ดสิบสอง สี่ จำหน่ายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา แปดสิบแปด ทวิ สอง โฆษณาขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท